สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันจันทร์ที่ 3 เมษายนนะครับ 2566 ครับ โอ้เมื่อคืนนี้ต้องบอกเลยว่า นอกจากผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วเนี่ยยังมีข่าวใหญ่อีก 2 ข่าวนะก็พูดง่ายๆคือเมื่อวานนี้มีกุนซือชื่อดัง 2 คน ต้องถูกไล่ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วย คนแรกก็เป็นผู้จัดการทีมของเลสเตอร์ซิตี้ครับแบรนดอน โรเจอร์ <laughs> หลังจากที่ทำทีมช่วงหลังเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่ามีกับแพ้กับแพ้นะครับ ตั้งแต่กุมภาพันธ์เนี่ยกุมภาพันธ์ช่วงต้นกุมภาเนี่ยผลงานค่อนข้างดี บุกไปชนะแอสตันวิลล่าได้ 4-2 นะครับ กลับบ้านมาอัดสเปอร์ไป 4-1 แต่หลังจากนั้นครับตั้งแต่วันที่19 กุมภาพันธ์ 1 2 3 4 5 6 7 8 ผลงาน 8 นัดหลัง แพ้อย่างเดียวมีเสมอเบรนท์ฟอร์ด 1-1 นะครับ นอกนั้นแพ้อย่างเดียวนะในที่สุดบอร์ดบริหารของเลสเตอร์ซิตี้ครับก็ ต้องประกาศแยกทาง เขาใช้คำว่าประกาศแยกทางนะครับ ไม่ใช่คำว่า sack นะ ประกาศแยกทางกับแบรนดอน โรเจอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเลสเตอร์เองเนี่ย อันดับ สุ่มเสี่ยงมากเลยนะครับ ตอนนี้เลสเตอร์อันดับอยู่ที่ 19 พูดง่ายคือรองบ๊วยนะรองบ๊วยเลย โอกาสที่จะตกชั้นเนี่ยตอนนี้มีสูงมาก มี 25 แต้ม อันดับบ๊วยตอนนี้มีอยู่ 23 ก็คือเซาท์แฮมป์ตันนะครับ เอเวอร์ตันลีดบอร์นมัธพวกนี้อยู่หมดเลย แล้วตอนนี้หลังจากที่เมื่อวานก่อนก็ไปแพ้ นะครับ ก็ทำให้ ตกมาอยู่เป็นบ๊วยเลยนะ ก็แบรนดอน โรเจอร์ก็เป็นกุนซือที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับ เลสเตอร์นะครับ ล่าสุดก็คือคว้าแชมป์ FA คัพมาได้นะ แต่ว่าเมื่อผลงานมันไม่ดีสุดท้ายก็คือจะต้อง bye bye <laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกคนหนึ่งโอ้โห คนนี้ นอกจากจะถูกไล่ออกแล้วเนี่ยแม่แต่ว่าอาจจะได้รับเงินค่าฉีกสัญญานะครับ สูงมาก เขาก็คือพี่แกรี่พอตเตอร์นั่นเองนะครับ ผู้จัดการทีมของโอ้โหสิงห์พยองสิงห์อะไรว่าสิงโตน้ำเงินครามนะเชลซีนะครับ เมื่อวานนี้ ท็อดโบลี่ประธานสโมสรจอมขี้แอคขี้โอขี้อวดรวย <laughs> ก็ อัญเชิญพี่แกรี่พอตเตอร์ออกจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วย ต้องบอกเลยว่าผลงานล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านแท้ๆนะฮะเล่นในบ้านแท้ๆแต่แพ้แอสตันวิลล่าแบบคาบ้านไป0-2นะครับก็ทำให้ฟางเชือกสุดท้ายของเชลซีกับพอตเตอร์ ขาดลงสะบั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ตกงานไปคนหนึ่งโอ้แต่ค่าฉีกสัญญาต้องบอกเลยว่าพอตเตอร์เนี่ย มี ค่าเหนื่อยต่อปีเนี่ยคือ10ล้านปอนด์นะครับแล้วก็เซ็นสัญญาไป5ปี นะเซ็นสัญญาไป5ปีก็ประมาณ50ล้านปอนด์เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ท็อดโบลี่มึงจ่ายอ่วมแน่ต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาของพอตเตอร์นี่แบบ เยอะแน่นอนนะโอ้ก็ข้อหาที่ว่าซื้อตัวมาให้แล้วโอ้โหนะลงทุนไปเป็น100 ล้านนะ สำหรับค่าตัวนักเตะเมื่อตอนช่วงซัมเมอร์แต่ว่าผลงานก็ไม่ได้ดีเด่นไม่มีอะไรเลยก็เลยไม่รู้ว่านักเตะ ตัวประธานสโมสรหรือว่าตัวโค้ชอยากได้กันแน่ <laughs> เพราะเขาเอามาแล้วก็ไม่ได้เรื่องเลยนะครับไม่พูดถึงใครละกันนะก็ทำให้ อย่างที่บอกน่าจะยื้อไว้หน่อยเมื่อวานก็พูดอยู่แล้วในคลิปบอกว่าน่าจะ save พอตเตอร์ไปก่อนอย่าเพิ่งไล่นะแล้วมาไล่ตอนนี้โอ้โหเดี๋ยวอีกไม่กี่แมตช์ Arsenal ต้องเปิดบ้านรับมา ต้อนรับการมาเยือนของทีมเปลี่ยนโค้ชอีกแล้วนะก็อาจจะเหนื่อยเล่นยากหน่อย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับคิดว่าคงเอาอยู่สภาพสิงห์ตอนนี้คง ไม่ค่อยเท่าไหร่พูดตรงๆไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็เรียบร้อยเป็นกุนซือ2กุนซือที่ตกงาน <laughs> ผลการแข่งขันเมื่อคืนครับแหมหลังจากที่เมื่อวันก่อนวันนี้เช้าวันนี้ค่อนข้างจะเงียบสงบสดใสในโลกโซเชียลนี่เงียบ ดุจทะเลไร้คลื่นจริงๆนะครับเมื่อวันก่อนนี้หลังจากที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านอัดลิเวอร์พูลไป4-1โอ้โห คนที่กระดีกระดาเป็นเหล่าสาวกทีมแมนเชสเตอร์สีแดงนะฮะ <laughs> โอ้กระหึ่มเลยออกมาแบบกระดีกระดาทั้งที่ตัวเองยังไม่ได้แข่งนะ <laughs> เมื่อคืนออกไปเยือนนิวคาสเซิลครับถึงเซนต์เจมส์พาร์ค โดนบ้าง <laughs> โดนบ้างฮะโดนนิวคาสเซิลเจ้าบ้านอัดไป2ลูกเน้นๆแบบรูปเกมที่ขอบอกเลยว่า โงหัวไม่ขึ้น <laughs> สำหรับทีมแมนเชสเตอร์สีแดงนะครับเมื่อคืนนี้นิวคาสเซิลอัดแบบเล่นเหมือนกับทีมคนละชั้นเลยเอาง่ายๆแมนเชสเตอร์ทีมสีแดงมีโอกาสยิงรู้สึกจะ 2-3 ครั้งเองมั้งเข้ากรอบหนเดียว นอกนั้นนะ นิวคาสเซิล บุกกด ยิงไปร่วม10กว่าลูก10ครั้งอ่ะแล้วได้มาเป็น2ประตูด้วยรูปเกมที่แบบโอ้โหต้องบอกเลยว่า <laughs> นึกว่าเล่นกับทีมลีกวันเมื่อวานนี้นิวคาสเซิลนึกว่าเล่นกับทีมลีกวันโอ้โห ดูไม่ได้ <laughs> เช้านี้เงียบ เงียบสนิทแล้วโหก่อนแข่งนี่แบบกระดีกระดามากโลกโซเชียลกระหึ่มโอ้เอาอยู่แน่อะไรแน่นะครับก็โดนไปเรียบร้อยฮะเช้านี้เลยเงียบจากสถานการณ์ตอนนี้ทำให้นิวคาสเซิลครับพี่น้อง ขยับขึ้นไปเป็นอันดับ3เฉยเลย ขึ้นไปเป็นอันดับ3ของตารางนะครับมี50แต้มเท่ากับแมนเชสเตอร์สีแดงนะแข่งเท่ากันแล้วเรียบร้อยด้วยนะตอนนี้นะผลต่างลูกได้เสียต้องบอกว่านิวคาสเซิลบวกถึง22ในขณะที่ทีม แมนเชสเตอร์สีแดงนั้นมีบวกแค่4และคืนนี้สเปอร์จะลงแข่ง ถ้าสเปอร์ชนะ คืนนี้นะครับถ้าสเปอร์ชนะนะ จะแซง แมนเชสเตอร์สีแดงขึ้นไปเป็นที่4แทน บอกเลยวันนี้ ตัวสเปอร์เองนะครับคืนนี้ต้องบอกว่าคืนนี้ออกไปเยือนเอเวอร์ตัน นะเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คก็ยังไม่รู้เลยว่าสเปอร์จะเป็นยังไงหลังจากที่ ไล่พี่อันโตนิโอคอนเต้ออกไปแล้วไม่รู้กุนซือใหม่ตอนนี้คือใครด้วยซ้ำเลยของตัวของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ ไหนผมดูที่ว่าเขาเอาใครคุมเขาเอาคริสเตียนสเตลินี่ ก็เป็นคนเป็นโค้ชอะไรนะคริสเตียนสเตลินี่เอามาคุมแทนชั่วคราวถ้าวันนี้สเปอร์ชนะเอเวอร์ตันเนี่ย จะทำให้สเปอร์ขยับขึ้นไปเป็นอันดับ4แซง แมนเชสเตอร์สีแดงครับเพราะตอนนี้สเปอร์มีอยู่49แต้มแล้วก็แมนเชสเตอร์สีแดงมีอยู่50แม้ว่าจะแข่งมากกว่า1แมตช์นะครับแต่ว่าแข่งก่อนได้เปรียบก่อนเพราะนั้นก็เดี๋ยวค่อยดูกันว่า คืนนี้ผลจะเป็นยังไงเนาะโอ้โหสถานการณ์ พลิกผันได้ตลอดนะครับทั้ง ลุ้นแชมป์หัวตารางระหว่าง Arsenal เรากับแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมทั้งอันดับ 3-4 นะที่จะต้องไปโควต้าแชมเปี้ยนลีกก็ตอนนี้ก็ไล่กันนะตั้งแต่นิวคาสเซิลแมนเชสเตอร์สีแดงนะครับแล้วก็รวมไปถึงท็อตแนมฮอสเปอร์ตอนนี้ก็ยังมีโอกาสนะส่วนอันดับท้ายตารางก็โอ้โหบอกเลยบอกว่าลุ้นกันมันหยดนะครับเซาท์แฮมป์ตันเลสเตอร์เอเวอร์ตันลีดบอร์นมัธฟอเรสต์ เวสต์แฮมวูฟแฮมตันเมื่อวานนี้เวสต์แฮมชนะไปก็ขยับขึ้นมาหน่อยหายใจหายคอคล่องหน่อยนะครับแต่ว่าทีมท้ายตารางเนี่ย อันดับ แล้วก็คะแนนมันมีแค่แต้มหรือ2แต้มเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะพลิกผันได้ตลอดนะครับก็เป็นผลการแข่งขันกับข่าวของเมื่อคืนนี้ที่เอามาฝากกัน เรามาพูดถึงหลังจากที่เราเปิดบ้านอย่างสวยหรูครับเป็นชัยชนะ7นัดติดต่อกันของ Arsenal ครับเมื่อวานก่อนนี้เปิดบ้านอัดลีดยูไนเต็ดไป4-1นะครับก็ ทำให้สถานการณ์ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงนะมีแต้มห่างจากแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 8 แต้มนะครับแต่แข่งมากกว่า 1 แมตช์เพราะฉะนั้น ไม่รู้อ่ะก็ อยู่ที่ซิตี้แล้วตอนนี้ใครว่าเรากดดันผมว่าแมนซิตี้กดดันมากกว่าเรา นะเขาเองเขาจะพลาดไม่ได้ เขาจะต้องเก็บแต้มทุกเม็ดหล่นแม้แต่แต้มเดียวไม่ได้เพราะนั้นความได้เปรียบจะมาที่เราอีกเยอะเลยถามว่าตอนนี้เราได้เปรียบเยอะไหมเราได้เปรียบเยอะมากๆนะครับแล้วก็ด้วยช่องว่างอย่างนี้แล้วก็ด้วยฟอร์มประมาณนี้นะเผลอๆเราไม่ตอนนี้ชั่วโมงนี้ เมื่อวานอาจจะเห็น ที่ผมบอกว่าเรามีแมตช์หนักอีก3แมตช์ที่จะต้องเจอกับลิเวอร์พูลนะเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ไปเจอลิเวอร์พูลแล้วก็ ไปเยือนเอติฮัดนะครับแล้วก็อีกแมตช์นึงที่จะหนักที่เคยบอกไว้คือแมตช์กับนิวคาสเซิลซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้ดูนิวคาสเซิลแล้วเห็นแล้วโอ้โหนิวคาสเซิล ชั่วโมงนี้โดยเฉพาะตัวกิลมาไลได้กลับมาแล้วนะครับตัวอีซักอะไรพวกนี้แม้กระทั่งน้องไอ้นี่ของเรา อะไรนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว โจวิล็อกโอ้โหเมื่อวานนี้โจวิล็อกก็เล่นโคตรดีเลยนะแล้วก็ยิงไปลูกหนึ่งนะตัวสำรองก็มีวิลสันแล้วก็ตัวอารันแซงแม็กซิแมงนี่อีกตัวหนึ่งก็โอ้โหค่อนข้างที่จะอันตรายเพราะนั้นแมตช์ที่เราไปเจอบอกตามตรงเลยว่าไปเจอหงกับไปเจอนิวคาสเซิลตอนนี้ ดูแล้วไปเจอนิวคาสเซิลน่าจะหนักกว่า <laughs> น่าจะหนักกว่าแต่ดูแล้วพี่มิเกลอาร์เตต้านะครับ น่าจะทำการบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะว่าเวลาจะเล่นกับนิวคาสเซิลควรจะเล่นยังไงนะเมื่อวานนี้นิวคาสเซิลเล่นแบบอย่างว่าครับเหมือนเมื่อวานเล่นกับทีมลีกวัน <laughs> มาดู เบื้องหน้าเบื้องหลังในเกมที่เราเปิดบ้านชนะ ลีดยูไนเต็ดนะครับ ต้องบอกเลยว่าเอาคำสัมภาษณ์ของพี่มิเกลอาร์เตต้าก่อนนะพี่มิเกลอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ว่าหลังเกมน่ะเขาบอกว่าเขาพูดถึงนักเตะหลายคน เขาพูดถึงตัวทอสซาก่อน นะตัวของทอสซาเองเนี่ย มิเกลอาร์เตต้าบอกเลยบอกว่าเรารู้คุณภาพของเขารู้ความสามารถของเขาเลยมอบตำแหน่งทางขวาให้ก่อนแข่งเนี่ยบูกาโยซาก้ามีอาการไม่สบายนะครับอาจจะเป็น ไม่ฟิตอ่ะอาจจะไม่เต็มร้อยนะครับแต่ว่าก็เห็นนะหลังจากที่ลงสนามแล้วก็สามารถวิ่งได้คือตอนนี้ถ้าใครไม่ฟิต 100% จริงๆพี่มิเกลอาร์เตต้าไม่จับลงแน่เพราะอัตราความเสี่ยงในการที่จะเกิดการบาดเจ็บเนี่ย ค่อนข้างสูงนะน้องบีก็เลยมีโอกาสได้พักอยู่ประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงเนาะ ประมาณนั้นหลังจากนั้นก็พี่มิเกลอาร์เตต้าก็เลยปล่อยลงไปยืดเส้นยืดสายประมาณ30นาทีก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่ชาญฉลาดนะ บูกาโยซาก้าเองก็รับใช้ชาติมาค่อนข้างที่จะหนักนะครับแล้วก็มาอย่างนี้พูดถึงทอสซาเขาบอกว่าเขาเล่นได้หลากหลายตำแหน่งสุดท้ายเราได้เห็นทอสซาเล่นหลายตำแหน่งจริงๆเริ่มตั้งแต่ตำแหน่งที่มาแทนกาเบรียลมาติลี่จำได้ไหมครับทางซ้ายนะแล้วก็โยกเอากาเบรียลมาเล่นข้างบนใช่ไหม แล้วก็เลยเคยเห็นตัวของทอสซาไปเล่น false nine ด้วยล่าสุดเนี่ยเราได้เห็น เลโดซอสซามาเล่นทางตัวรุกมิดฟิลด์ทางขวาแทนที่ของบูกโยซาก้าอาจจะไม่เนียนเท่าอาจจะไม่ดูวูบวาบเท่า แต่ต้องบอกว่า มันมีความหนักหน่วงเข้ามาแทนนะมีความหนักหน่วงเข้ามาแทนมีการสอด สายหาตำแหน่งได้อย่างดีเยี่ยมนะ เขาสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งทั้งปีกขวาปีกซ้ายกองกลางตัวรับ กองหน้าตัวเป้านะมีส่วนร่วมกับทีมมากมาย เป็นการเซ็นสัญญาที่ดี ครั้งหนึ่งของตัวเขาเองเนี่ยมิเกล อาร์เตต้าได้พูดอย่างนี้เลยนะครับนะแล้วก็ได้พูดถึงเรื่องของ กาเบรียลเจซุสด้วยนะกาเบรียลเจซุสด้วยเขาบอกว่า เราให้ความสำคัญกับ นักเตะทุกคนนะกาเบรียลเจซุส เป็นสิ่งที่ดีมากที่มีโอกาสได้คืนฟอร์ม มีโอกาสได้คืนฟอร์มเรียกความมั่นใจกลับมาหลังจากที่เขาห่างหายจากการลงสนามมาหลายนัดหลายเดือนนะ ตัวเขาเองมิเกลต้าเขาบอกว่าเขาต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องความพร้อมของนักเตะนะ ไม่ว่าเรื่องของการลงสนามก่อนลงสนามและในระหว่างอยู่ในสนามเมื่อวานนี้หลังจากที่กาเบรียลเจซุสยิงลูกที่2ไปแล้วเนี่ยหลายคนก็บอกเฮ้ยลุ้นให้แฮตทริกลุ้นให้แฮตทริกใช่ไหมครับแต่พี่มิเกลต้ากลับไม่มองอย่างนั้นเขากลับมองว่า ช่วงตั้งแต่นาทีที่1จนถึงนาทีที่55จนกระทั่งตัวของกาเบรียลเจซุสเนี่ยยิงประตูที่2ได้แล้วเนี่ยเขาสังเกตเห็นนะก็ได้ปรึกษากับทีมแล้วบอกว่า ควรจะต้องให้พักแล้ว ควรจะต้องให้พักแล้วนักเตะที่เลื้อสนามมานานและได้ลงในจังหวะนั้นและทั้งเกมมีการ มี active มี Impact ต่อเกมต่อทีมตลอดเนี่ยมันใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะครับเพราะนั้นเขาก็ได้ปรึกษากับทีมแล้วบอกว่า น่าจะเอาออกมานะเอาออกมาตัวของ ไกเบนเจซุสเองก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาก็รู้สึกผิดหวังทันทีที่ผู้ตัดสินมาบอกเขาว่าเอ้ยคุณกำลังถูกเปลี่ยนตัวเขาบอกเขารู้สึกผิดหวังเขาบอกเขาอยากอยู่ในสนามได้แต่เขายอมรับการตัดสินใจโดยไม่มีเงื่อนไขและไม่เคลือบแคลงสงสัยใดๆทั้งสิ้นจากตัวผู้จัดการทีมนะครับเพราะนั้น นี่ก็สิ่งที่นักเตะยอมรับในการตัดสินใจของผู้จัดการหลายคนเคยเห็นไหมโอ้โหพอยิง2ลูกได้อยากจะทำแฮตทริกพอถูกเปลี่ยนออกก็มีอาการฮึดฮัดฮึดฮัดนะแต่เมื่อวานเราไม่เห็นเลยเราไม่เห็นจากตัวของไกเบรียลเจซุสเลยนะครับเพราะนั้น สิ่งที่มิเกล อาร์เตต้าก็คือเขาจะต้องควบคุมสถานการณ์ทั้งก่อนแข่ง ระหว่างแข่งและหลังแข่งให้ได้โดยเฉพาะเรื่องของความฟิตของนักเตะ เขาใส่ใจเรื่องนี้จริงๆนะครับผมคิดว่าผมอยากจะทำวันนี้ให้มันดีที่สุดนะแล้วก็ให้นักเตะทุกคนมีอาการปลอดภัยและสมบูรณ์ที่สุดเมื่อเกมสิ้นสุด <laughs> เพราะเรามีงานหนักที่รออยู่นะ ในส่วนร่วมของกาเบรียลเจซุสเนี่ยเขาบอกเลยบอกว่าตัวมิเกลต้าบอกว่าเขาดีใจที่เห็นนักเตะโชว์ฟอร์มที่ดีและได้รับการต้อนรับอย่างดีจากแฟนๆนะ กาเบรียลเจซุสทำงานหนักในช่วง 4-5 เดือนที่เหลือ ช่วง 2-3 เดือนที่เหลือที่ผ่านมาในเรื่องของการบาดเจ็บผมอยากให้ไปดูนะในเรื่องของ Arsenal ทำคลิปออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการ comeback is strong อ่ะก็คือเรื่องของ การฟื้นตัวการรักษาตัวการทรีทเมนต์ต่างๆของกาเบรียลเจซุสก็ทำออกมา 2-3 EP มั้งผมไม่แน่ใจผมดูไปแค่ EP ที่ 2 ก็เห็นอยู่โอ้ว่านักเตะคนหนึ่งที่กว่าจะฟิตกลับมาเนี่ยโอ้โหมันจะต้องต่อสู้กับอะไรบ้างนะทั้งเรื่องของ ความโดดเดี่ยวต้องใช้คำว่าความโดดเดี่ยวเข้าสนามซ้อมก็เข้าสนามซ้อมคนเดียวนะ ไป training กับโค้ชฟิตเนสส่วนตัวหนึ่งในสนามก็ทำกันอยู่ 2-3 คนนะซึ่งไม่เหมือนกับการลงทีมซ้อมโอ้ไปด้วย20กว่าคนใช่ไหมแต่ว่ากาเบรียลเจซุสเนี่ยอยู่สนามซ้อมคนเดียวกลับมาเข้าห้องยิมก็มานั่งเล่นยิมคนเดียวว่ายน้ำก็ว่ายน้ำคนเดียวในคลิปก็จะเห็นทั้ง กาเบรียลมาเตลี่แล้วก็ฟาบิโอเวียร่าพร้อมกันหลายหลายคนเข้ามาเยี่ยม <laughs> เข้ามาเยี่ยมมาทักทายนะมา say hello กันระหว่างอยู่ใน สระว่ายน้ำบ้างระหว่างอยู่ในฟิตเนสบ้างนะครับเป็นการให้กำลังใจกันเพราะนั้นกว่าจะกลับมาได้เนี่ยโอ้เขา ต้องต่อสู้อย่างหนักและมิเกลอาร์เตต้าเองเขาก็เห็นแล้วว่า จากการที่ไม่มีการเบนจะซุดมันก็มีผลบ้างนะเพราะฉะนั้นเขาเองก็ไม่อยากให้นักเตะกลับไปเจ็บอีกรอบหนึ่งนะก็คงเข้าใจกันตามนี้นะครับในเรื่องของเบนไวท์ก็บอกเลยว่าเบนไวท์เนี่ย ทำงานอย่างหนักนะตอนนี้เขาไม่ได้เป็นเพียงแค่แบ็คขวาอย่างเดียวแล้วนอกจากเล่นเซนเตอร์ได้ไม่ใช่แบ็คขวาอย่างเดียวแล้วตอนนี้เขาสามารถขึ้นมาเป็นเติมเกมรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยหลายคนงงนะแต่ว่าหลังจากที่เราได้เห็นเบนไวท์มาตลอด และเมื่อไหร่ที่เขา เรียกว่ามีความสุขกับการเล่นสีหน้าสีตาจะยิ้มแย้มโอ้โหเราจะเห็นเลยพี่แกจะเติมเกมรุกจะเล่นฟุตบอลแบบสนุกสนานกล้าต่อบอลกล้าเลี้ยงบอลหลบคู่ต่อสู้นะครับเพราะนั้นเป็นอีกคนหนึ่งที่เมื่อวานนี้โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีนะก็ต้องบอกเลยว่า สถานการณ์ของทีมตอนนี้ บรรยากาศทีมตอนนี้ ต้องบอกว่ามันดีมากอีกคนหนึ่งที่มิเกลเดต้าได้พูดถึงก็คือเรื่องของร็อบโฮลดิ้ง เนี่ยลูกภาคพื้นดินอาจจะมีเก้ๆกังๆการตัดสินใจอาจจะช้าบ้างอาจจะไม่เด็ดขาดอะไรบ้างการที่จะ ปะทะคู่ต่อสู้เนี่ยไม่เหมือนยังไม่เหมือนกับซาลิบาเท่าไหร่ที่คู่ต่อสู้เลี้ยงๆเนี่ยส่วนใหญ่ล็อบโฮลดิ้งจะถอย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 ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นซาลิบานี่จะตัดเลยนะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าลูกกลางอากาศ ล็อบโฮลดิ้งไม่เป็นรองใคร นะล็อบโฮลดิ้งไม่เป็นรองใครตัวมิเกลต้าเขาบอกเลยว่าไม่ง่ายเลยที่จะให้ล็อบโฮลดิ้งมาลงเล่นในตำแหน่งนี้หลังจากที่ ไม่ได้ลงเล่นเลยเป็นตัวจริงมาหลายเดือนแต่วันนี้เขาก็ทำได้อีกครั้งเพราะเขาลงมา2แมตช์แล้วใช่ไหม ลงมา2แมตช์แล้ว ทำได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มันเป็นผลงานที่ดีมากเป็นช่วงเวลาที่เราขาดนักเตะตัวหลักแต่ว่าล็อบโฮลดิ้งสามารถเข้ามาเติมเต็มนะเพราะทีมกำลังต้องการชัยชนะและต้องทำผลงานให้มันมีคงที่อย่างนี้ต่อไปก็หวังว่าล็อบโฮลดิ้งคงจะดีวันดีคืนนะเพราะว่า ลายของซาลิบาเนี่ยอาจจะหนักกว่าที่เราคิดนะครับอาจจะหนักกว่าที่เราคิดแล้วก็ แต่ว่าก็มีข่าวว่าแว่วๆมาว่าอาจจะประมาณสัก2สัปดาห์เนี่ยอาจจะได้เห็นเพราะเงียบมากข่าวของวิลเลียมซาลิบาไม่มีออกมาจากเป็น official เลยว่า ตกลงบาดเจ็บตรงไหนมารับการผ่าตัดแล้วนะจะต้องพักอันนู้นนี้เนี่ยนะไม่มีอย่างโทมิยังบอกเลยว่าโอเคได้รับการผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือปิดเทอมยาวนะเอ็ดดี้ อินเคเทียก็ น่าจะอีกสักประมาณ2 week นะครับก็น่าจะได้กลับมาเนี่ยแต่รายของซาลิบาเงียบ เงียบมากไม่รู้เพราะอะไร <laughs> นะก็เช้านี้ก็คงประมาณนี้นะครับ เมื่อวานนี้มันมีอีกคนหนึ่งที่เราควรจะต้องพูดถึงก็คือไอรอนแรมเดล ไอรอนแรมเดลนะครับเมื่อวานถูกพูดถึงมากแม้ว่าลูกเสียประตูมันก็สุดความสามารถแต่ว่า ช่วงต้นของครึ่งแรก ที่เราถูกสวนและถูกยิง3ครั้งซ้อนน่ะ เมื่อวานนี้สำนักข่าว ของ BBC ทำคลิปมาเลยนะครับเป็นคลิปของตัวของช็อตเซฟเขาบอกว่า เป็นคนที่ทำให้โมเมนตัมของทีมไม่เสียนะไม่ว่าจะเป็นการยิงของใครอ่ะไม่รู้อ่ะ3คนของ ลีดยูไนเต็ดนะที่ดาน่าเข้าไปยิงอ่ะแล้วก็ติดเซฟของตัวไอรอนแรมเดลหมดเลยนะครับก็บอกว่านั่นน่ะคือจุด peak ที่ทำให้ ทีมไม่เสียสมดุลไม่เสียโมเมนตัมและก็ค่อยกลับมา จนมาหาประตูลูกแรกได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เขาก็ ชื่นชมในตัวของไอรอนแรมเดลหลายคนบอกว่าโอ้ยน่าจะติดทีมชาติได้แล้วคือติดทีมชาติแล้วน่าจะได้เป็นมือหนึ่งได้แล้วอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องยอมรับว่าจอร์แดนพิกฟอร์ดของเอเวอร์ตันเนี่ยโอ้โหมันยังเหนียวอยู่ นะถึงแม้ผลงานของเอเวอร์ตันอ่ะไม่ดีนะครับแต่ยิ่งไม่ดีเท่าไหร่พิกฟอร์ดมันยิ่งได้โชว์ฟอร์มได้มากยิ่งขึ้นอ่ะนึกออกไหม มันจะได้โชว์ศักยภาพเหมือนกับตอนที่แรมเดลอยู่บอร์นมัธใช่ไหมแรมเดลมาจากบอร์นมัธหรือเปล่า นะทีมที่หนีตกชั้นอ่ะส่วนใหญ่ผู้รักษาประตูจะได้โชว์ฟอร์มไงจะได้ออก <laughs> พูดง่ายคือเข้าตา ได้งัดของได้งัดอะไรเนี่ยนี่คือสิ่งที่มิเกลอาร์เตต้าถึงอยากได้ไอรอนแรมเดลมาก็เพราะอย่างนี้เขาเห็นปฏิกิริยาเขาเห็นไหวพริบเห็นความสามารถเห็นทักษะในการที่จะ เอามาเป็นตัวจริงของ Arsenal ได้นะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวต้องรอสักพักนั่นแหละเพราะว่า พิกฟอร์ดก็ยังเหนียวอยู่นะสำหรับอารอนแรมเดลเมื่อวานนี้อารอนแรมเดลก็สัมภาษณ์ด้วยความมีความสุขนะก็ประมาณนี้ บรรยากาศเมื่อวานนี้ทั้งในเรื่องของเดวิดโลคัสเซนครับทั้งในเรื่องของนักเตะเก่านะก็หลายคนก็ได้เห็นภาพบรรยากาศไปแล้ว สิ่งสุดท้ายที่จะบอกคือเขามีนักข่าวอยู่คนหนึ่งเขาพูดเลยบอกว่า มิเกล อาร์เตต้าเนี่ยนอกจากแท็กติกที่นำมาจากแมนซิตี้และนำมาใส่สู่ระบบของ Arsenal แล้ว สิ่งสำคัญอีกเรื่องคือ เรื่องของการ พูดหรือการสื่อสารตัวต่อตัวกับนักเตะ นะครับไม่ว่าจะเป็นกรานิต ชาก้า หรือทุกคนเลยเขาบอกว่าจะมีอยู่ทุกช่วงทุกเวลาเลยที่มิเกล อาร์เตต้า จะเรียกนักเตะเหมือนคล้ายๆไปปรับทัศนคติอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะเป็นการ test จิตวิทยาของแต่ละคน นะนอกจากการซ้อมในสนามแล้วเนี่ยนอกจากแท็กติกที่ว่าจะต้องเล่นอย่างนู้นอย่างนี้แล้วเนี่ยอีกเรื่องนึงคือจิตวิทยาที่มิเกล อาร์เตต้า ใช้บ่อยก็คือการพูดคุยกับนักเตะแบบตัวต่อตัวนะครับพูดง่ายคือมาเปิดใจกันอะว่าที่ผ่านมาเป็นยังไง รู้สึกยังไงนะครับแล้วก็ ถ้าจะทำอย่างนี้ถ้าทีมจะเป็นอย่างนี้คุณจะทำยังไงเหมือนกับว่าเป็นการพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันตอนนี้มีอะไรที่รู้สึกติดขัดหรือข้องใจอะไรเนี่ยครับให้ไปดู คุณจะมีได้ดูไหม All or Nothing อ่ะให้ไปดูนะครับมันก็คือศาสตร์อย่างหนึ่งที่ตัวพี่มิเกล อาร์เตต้าได้ใช้กับนักเตะในการพูดคุยกันสื่อสารกันให้กำลังใจกันให้ทัศนคติที่ดีต่อทีมต่อเพื่อนร่วมทีมต่อสโมสรนะครับมันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง จนมีฝรั่งเขาบอกว่า มิเกล อาร์เตต้านะ เหนือกว่าผู้จัดการหลายๆคนเพราะว่าเขารู้ว่า ช่วงเวลาไหนที่จะกอดนักเตะ และรู้ว่าช่วงเวลาไหนที่จะว้ากับนักเตะ <laughs> นึกออกไหมเข้าใจไหมเข้าใจที่ผมสื่อไหมเขาบอกว่ารู้ว่าเวลาไหนที่จะโอบกอดนักเตะ คือจะ อุ้มชูชื่นชมอ่ะแล้วก็รู้ว่าเวลาไหนที่จะอัดนักเตะสังเกตไหมเวลาจะอัดนักเตะเวลาจะอะไรมิเกล อาร์เตต้าไม่เคยทำต่อหน้าสื่อเลยนะครับจะไปอยู่ในห้องแต่งตัวนะจะมีวากเพยจะมีแบบโอ้โหอารมณ์เกรี้ยวกราดนั่นนะครับจะทำในห้องแต่งตัว และไม่เคยตำหนินักเตะต่อ เหล่าผู้สื่อข่าวเลยว่าเอ้ยคนนู้นเป็นอย่างนี้ผิดหวังกับคนนู้นไม่เคยพูดถ้าทีมแพ้ทีมผิดหวังอย่างวันที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้เขาก็พูดของเขาเองว่าเขาเอง ยอมรับว่าเขาเป็นคนผิดพลาดเองนะหลายหลายแมตช์อย่างเมื่อปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วเนี่ยใน All or Nothing เอามาจะมาฉายให้ดู ก็คือแมตช์ที่เราไปแพ้ให้นิวคาสเซิลเนี่ยอย่างเงี้ยช่วงปลายๆฤดูอย่างเงี้ยที่ทำให้เราหลุดโค้งของ UCL อ่ะ มิเกล อาร์เตต้าโอ้โหระเบิดอารมณ์กับนักเตะในห้องแต่งตัวเลยระเบิดแบบระเบิดเลยนะแบบว่าแม่งคือทั้ง fuck ทั้ง shit มาหมดอ่ะนะครับ แต่เขาพูดเลยบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบอยู่ในนี้มันจะจบอยู่ในห้องแต่งตัวเดี๋ยวฉันน่ะจะเป็นคนไปออกรับหน้าเอง <laughs> นะพูดง่ายคือหลังจากที่เกลี้ยกล่อมแล้วแบบอบรมแล้วเล่นแบบอะไรนะต่อบอลก็ไม่มีวิ่งก็ไม่มีอะไรประมาณเนี้ยเล่นแบบ นี่เหรอจะไปแชมเปี้ยนลีกเนี่ยนี่เหรอทีมที่จะไปแชมเปี้ยนลีกอะไรประมาณเนี้ยนะแล้วก็สุดท้ายคือบอกว่าให้มันจบในที่ห้องนี้นะแล้วเดี๋ยวฉันน่ะจะไปออกหน้ารับแทนพวกนายเอง <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับเพราะนั้นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทางนักข่าวทางผู้สื่อข่าวแล้วก็ เขาได้วิเคราะห์วิจารณ์ว่านี่แหละเป็นสิ่งที่ เป็นกุนซือที่เหนือกว่าคนอื่นในบางจุดนะครับแล้วผมชอบเลยบอกว่าเขารู้ว่าจังหวะไหนควรจะกอดนักเตะจังหวะไหนที่ควรจะวากใส่นักเตะนะครับก็คือประมาณนี้ในเช้านี้นะบอลเราไม่มีแข่งนะแต่ว่าก็เอาเกร็ดเล็กน้อยมาฝากกันนะครับ พูดถึง meeting ครับ meeting เราตอนแรกที่ผมจัดเนี่ยตั้งใจจัดเนี่ยคือตามความเรียกร้องของพี่น้องนะ อาจจะประมาณ10คน15คนเนี่ยผมก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ณตอนนี้ครับพี่น้องณตอนนี้นะ รับได้อีกเพียง5ท่าน บอกเลยว่ารับได้อีกเพียง5ท่าน เพราะตอนนี้มาแล้วที่25นะครับผมอยากจะให้ประมาณแค่30เนี่ยเพื่อเราจะได้ดูแลเราจะได้ดูแลกันทั่วถึง มีความสนิทชิดเชื้อกันมากขึ้นเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของ First Meeting และเป็นครั้งแรกของผมที่จัด Meeting ที่เป็น Meeting ของพวกเรากันเองอย่างเงี้ยนะถ้ามันเยอะมากไปผมกลัวว่าผมจะดูแลไม่ไหวนะแล้วก็ครั้งแรกเนี่ยขอประมาณนี้ก่อนเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลืออีกแค่5ท่านเท่านั้นแล้วเดี๋ยวผมอาจจะดูว่าวันพุธหรือพฤหัสเนี่ย พุธพฤหัสผมจะไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ จะต้องไป วันที่5เนี้ยวันที่5เนี้ยจะเป็นวันปิดละทั้งชื่อทั้งค่าบัตรอะไรคงจะต้องขอให้เรียบร้อยภายในวันที่5นะครับแล้วผมจะได้ไปดีลงานกับทางร้านเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดถึง ขั้นตอนในการเข้างานอะไรอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้มัน กระชับแล้วก็มีความ smooth มากขึ้นนะครับว่าตอนนี้บอกเลยต้องบอกกราบขอบพระคุณจริงๆสำหรับ การไว้เนื้อเชื่อใจการให้ใจมานะครับตอนนี้มาแล้ว25ท่านนะรับได้อีกแค่5ท่านเท่านั้นเพราะนั้นก็ได้ประมาณนี้จริงๆต้องขอประทานโทษสำหรับท่านที่อยู่ไกลท่านที่พลาดในครั้งนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวมีโอกาสในครั้งต่อๆไปเนี่ยจะจัดแล้วก็จะ ไปในพื้นที่ที่ของท่านมากขึ้นนะครับช่องนี้มันเป็นเพิ่งเป็นช่องเล็กๆนะเพิ่งเป็นช่องเล็กๆเองผมเมื่อวานนี้ผมย้อนกลับไปดู EP ตัวเองแรกๆผมก็ขำมันมีคนดูอยู่80คน <laughs> อะไรประมาณนี้นะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้เรามันพัฒนาขึ้นแล้วก็มันก็เป็นแรงผลักดันที่เพื่อนๆได้เข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เป็นแรงผลักเป็นแรงดันให้ช่องเนี่ยตอนนี้ค่อยๆโต หลายคนบอกว่าช่องโตแล้วยังหรอกครับยังอีกไกลนะแต่ว่าขอให้โตแบบนี้ค่อยๆโตค่อยๆโตแบบแข็งแรง ผมจะรู้สึกพอใจมากๆเลยเมื่อวานนั่งขอบคุณด้วยว่า ทั้งยอดการเข้าชมนะครับ ยอดของการของรีวิวเข้าชม ยอดของ Subscribe เมื่อวานนี้ รวมถึงยอดของการเข้าดูเวลาและระยะเวลาของการเข้าดูเมื่อวานนี้ถือว่าพี่น้อง ขอบคุณจริงๆ ที่ดูได้มากขึ้นโฆษณามีอะไรก็ไม่ค่อยกดข้ามเท่าไหร่เขาก็จะทำเป็นสถิติ เป็น report ออกมาให้เห็นเลยว่ากดเข้าดูประมาณกี่เปอร์เซ็นต์กดข้ามกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ดูกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะก็ถือว่ายอดเปอร์เซ็นต์ก็มากขึ้นก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งที่ สนับสนุนช่องใช้คำว่านี้ดีกว่านะครับก็จะทำช่องให้ดีที่สุดแล้วก็วันนี้อย่าลืมนะเหลืออีก5คนเองนะครับติดตามผมได้ใน Facebook นะครับผมจะลงรายละเอียดไว้ตลอดจะอัปเดต ข่าวสารตลอดในนั้นนะก็คงประมาณนี้วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับคิดว่าอีกสัก2วันเดี๋ยวจะไลฟ์สดคุยกันเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับฝากสวัสดีพี่น้องสปป.ลาวนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้กับพี่น้องใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยที่ทำปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับวันนี้วันแรกของการทำงานก็ทำงานอย่างมีความสุขครับเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะครับเพราะคุณคือสุดยอดจริงๆนะครับเจอกันในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ